ซิฟิลิส โรคหนองใน และ HIV เราอาจคิดว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวกนี้หายไปแล้ว แต่ความจริงคือมันไม่เคยหายไป และกำลังระบาดหนัก โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่น กรมควบคุมโรคได้ออกมาเตือนถึงสถานการณ์การระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ระบาดหนักขึ้น โดยเฉพาะโรคซิฟิลิสและหนองใน ซึ่งสถิติพบจำนวนผู้ป่วยยังเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในแต่ละปี โดยกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเผยว่าในช่วงไตรมาสที่สอง คือเดือนตุลาคมถึงมีนาคมปี สองห้าหกแปด พบผู้ป่วยสะสมซิฟิลิสแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปด ราย อัตราป่วย ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ต่อแสนประชากร เสียชีวิต ห้า ราย ทั้งหากไปดูตัวเลขย้อนหลังผู้ป่วยซิฟิลิสจะเห็นกราฟที่พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าเป็นห่วง โดยตัวเลขผู้ป่วยในไทยเพิ่มขึ้นจากแค่ ห้าพัน กว่าคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกว่า สองหมื่นห้าพัน คนในปี สองห้าหกเจ็ด เพิ่มขึ้นเกือบ ห้า เท่าในเวลา เจ็ด ปี ทั้งเมื่อย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นโรคซิฟิลิสในไทยมีอัตราผู้ติดเชื้อเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ต่อประชากรแสนคน แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัตรานี้กลับเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบแปดจุดห้า ต่อแสนประชากร แปลว่าในรอบ สิบหก ปี อัตราติดเชื้อซิฟิลิสเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ด เท่า นอกจากซิฟิลิสแล้วยังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอย่างหนองในที่จำนวนผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นด้วย โดยในช่วงไตรมาสที่สอง มีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ราย คิดเป็นอัตราป่วย สิบเอ็ดจุดแปด ต่อแสนประชากร ทั้งแนวโน้มตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นจากประมาณ ห้าพันห้าร้อย คน กลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในปี สองห้าหกเจ็ด เลยด้วย แพทย์ยังเตือนถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างหนองในเทียม แผลริมอ่อน กามโรคของต่อมและท่อน้ำเหลือง รวมไปถึง HIV ที่ช่วงไตรมาส สอง พบผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายแล้ว โดยจังหวัดที่น่ากังวลมากที่สุดตอนนี้ได้แก่ กรุงเทพ ชลบุรี เชียงใหม่ และนครราชสีมา สาเหตุที่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เหล่านี้เพิ่มมากขึ้น นายแพทย์พงศธรชาติพิทักษ์ ผู้อำนวยการกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคได้ให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้พบว่าอัตราการสวมถุงยางอนามัยระหว่างมีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นนั้นลดลงมาก อาจจะเพราะไม่มีข่าวพบผู้ป่วย คนเลยคิดว่าไม่มีโรคแล้ว จึงไม่ได้ป้องกัน ทั้งจากรายงานเฝ้าระวังโรคติดต่อทางเพศยังพบอีกว่า ปัจจัยควบคู่อย่างพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์อื่นๆ ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงก็คือ การมีเพศสัมพันธ์ทั้งที่อายุน้อย และมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่แฟนและคู่รักเป็นต้น การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันจึงไม่ใช่แค่ปัญหาแค่การเสี่ยงตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังเสี่ยงติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่รักษายากหรืออันตรายถึงชีวิตได้ด้วย